สวัสดีค่ะ พบกับ CW-X Pro Tip และโปรแหวน พรอนงค์ เพชรล้ำค่ะ สำหรับวันนี้แหวนจะมาแนะนำวิธีการ flop shot ให้แม่นยำค่ะ สำหรับเทคนิคในการเล่น flop shot ของแหวนนะคะแหวนก็จะเปิดหน้าไม้ที่เต็มที่ค่ะ แล้วก็ขึ้นออกนอกและลงมาเข้าในค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แหวนอยากจะแนะนำค่ะ ก็คือหมุนขึ้นลงสวิงอย่างนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ใช้ไหล่หมุนในการสวิงค่ะ อย่างนี้นะคะ อยากตีเก่งแบบโปร ขยันฝึกซ้อมนะคะ รับรองว่าคำว่าโปรไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ